I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I died along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Top TH นะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ ที่มารับชมคลิปพี่นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆเลยตอนนี้มีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะ เพราะว่ายอดวิวก็แตะแสนแล้วเนาะนะครับ แต่ก็อนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆจะทิ้งไปอีกหรือเปล่านะครับ อาจจะอยู่แค่หลักหมื่นหลักพันเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณน้องๆมากๆเลยครับผมนะที่มากดไลค์กดแชร์แล้วก็มารับชมคลิปของผมเนาะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแจกบัตร Garena กันเลยนะครับ นี่นะครับบัตร Garena นะครับเป็นบัตร Garena ที่ผมจะแจกในทุกๆคลิปเลยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูไวนะครับ ก็จะได้ไปเนาะนะครับ โอกาสได้ก็คือไม่เยอะหรอกเพราะว่า เขาเรียกไง มันเติมได้แค่คนเดียวด้วยนะมันเติมได้แค่คนเดียวด้วยนะครับ บัตร Garena นะครับ แต่ถ้าได้ไปอ่ะคุ้มไหมคุ้มดินะครับ ได้ฟรีนะครับใช่ป่ะได้ฟรีแล้วก็เป็นการแข่งขันด้วยว่าเอ้ยเนี่ยเราไวนะ ถ้าใครที่ได้ไปเนี่ยเอ้ยเราอันดับหนึ่งเลยนี่หว่าเราได้เนี่ยเราไวที่สุดในคนดูเยอะๆนะครับใช่ป่ะนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เนาะโอเคนะครับ ถึงจะสามารถมาทันบัตร Garena นะครับ บัตร Garena นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 20 50 100 150 300 500และ 1,000 นะครับ ต่ำสุดที่ 20 บาทนะครับ สูงสุดที่ 1,000 บาทนะครับ โอเคเนาะ แล้วแต่วันว่าผมจะใส่นะครับ บางวันเนี่ยฟลุกจริงๆ ผมใส่ไว้ 1,000 บาทเนี่ย บอกเลยว่า โอ้โห ยิ้มหวานแน่นอนนะผมนะ3,000 กว่าเพชรนะครับ เกือบ 4,000 เพชรนะครับ <laughs> นะครับ ก็ ใครที่อยากได้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเลยเนาะ โอเค แล้วก็มีรางวัลสำหรับน้องๆที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ UID พร้อมชื่อเฟซไว้นะครับ มีรางวัลอีกเนาะ แจกถึง 2 ต่อกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ กิจกรรมนะครับ ตอนนี้ Garena เขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วเนาะ กิจกรรม 10 วันนะครับ เพียงล็อกอินรับเลยห่วงยางรายวันนะครับ ล็อกอินวันที่ 3 นะครับ ก็คือเวลา 3 ทุ่มนะครับ ก็คือหลังอัปเดตเนี่ยวันนี้นี่แหละนะครับ วันนี้หลังอัปเดตนะครับ ถึงวันที่ 13 นะครับ เวลา 5 ทุ่ม 59 นะครับ บอกก่อนนะครับว่า 5 ทุ่ม 59 เนี่ย คืออีก 1 นาทีก็คือเที่ยงคืนนั่นเองครับผมนะ เพราะว่ามีน้องๆถามมาว่า 5 ทุ่ม 59 เนี่ยมันกี่โมงครับ เพราะว่าน้องๆอาจจะไม่รู้จริงๆเนาะ เพราะน้องก็ยังอาจจะยังอายุไม่เยอะนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะครับ ก็คือจะได้รับนะครับโทเค็น A ห่วงยางสีรุ้งนะครับ ในวันที่ 3 ถึงวันที่ 13 เนาะ เพียงล็อกอินนะครับ ล็อกอินวันที่ 14 นะครับ มิถุนายนนะครับ เวลาเที่ยงตรงนะครับ ถึงวันที่ 15 นะครับ เวลา 5 ทุ่ม 59 นะครับ จะได้รับโทเค็น B ห่วงยางสีชมพูนะครับนำห่วงยางมาแลก Hot Girl นะครับ โอเคไหมก็คือสะสมรับชุดถาวรเลยนะครับ สามารถสะสมโทเค็น A ห่วงยางสีรุ้งได้ ตามดังนี้นะครับ เมื่อลงเล่นกิจกรรมยิงปราสาททรายนะครับยิงปราสาททรายยิงยังไง มันจะเป็นปราสาทยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะปราสาททรายเป็นยังไงนี่นะครับปราสาททรายจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคไหมนะครับก็คือมายิงปราสาททรายแล้วแตกมันก็จะ drop มาเป็นตัวนี้นะครับ drop มาเป็นโทเค็นห่วงยางนะครับโอเคไหม เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะครับ อยู่ไหนเอ่ยนะครับ นี่ไงยิงปราสาททรายแล้วใช่ไหมโอเคระยะเวลากิจกรรมนะก็คือวันที่3ถึงวันที่15เนาะโอเคนะครับอันนี้ก็คือยิงปราสาททรายเราจะได้รับมาแล้วกันเนาะตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่15นะครับเนาะ แล้วก็เมื่อล็อกอินเข้าเกมนะครับก็ล็อกอินวันที่3อันนี้คืออะไรวะมันเหมือนอันเดิมเลยล่ะ นะครับ <laughs> เหมือนอันเดิมอันนี้อันเดิมเนาะนะครับ สามารถตามหาโทเค็น B ห่วงยางสีชมพูฟ้าได้ ตามนี้นะครับก็คือตามหาได้ทั่วไปนะครับในแผนที่เนาะนะครับโทเค็น ห่วงยางสีชมพูฟ้านะสามารถตามหาได้ทั่วไปในแผนที่เลยนะครับตรงนี้นะก็คือมันจะ drop ตามของตามปืนอะไรอย่างนั้นเลยนะครับเนาะ ผมก็งงกับที่เขาเขียนมาเหมือนกันนะตอนนี้ก็ถ้าใครงงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคนะครับคือผมมันงงตรงตอนอ่านนะผมตอนแบบเรามาดูอ่ะมันไม่งงหรอกนะครับแต่ว่าพออ่านไปอ่านมามันรู้สึกมันวกไปวนมานะมันก็เลยทำให้งงนะแล้วก็เวลามันเยอะเกินเนาะโอเคนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับวันที่14อันนี้คืออะไรระยะเวลากิจกรรมสะสมโทเค็น B นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่14เนาะโอเคนะ ประมาณนี้เลยนะครับก็นะครับการหาโทเค็นก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะ หาโทเค็นแล้วสามารถนำมาแลกอะไรได้นะครับก็นี่เลยครับผมนะชุดนี้เลยครับผมนะ แต่ได้ข่าวมาว่ามันจะมีชุดผู้ชายด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นชุดผู้หญิงก่อนนะเป็นชุดนี้เลยนะครับว้าวคือได้ยกเซิร์ฟเลยนะได้ฟรีนะครับนี่นะครับอุ้ยเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับเห็นปะก็คือรองเท้าเนี่ยจะใช้ห่วงยาง ข้างบนเนี่ยจะใช้ห่วงยาง8ใช่ไหม8กับ2นะแล้วก็10กับ4นะครับแล้วก็12กับ6แล้วก็10กับ4นะครับห่วงยางก็ใช้ประมาณนี้นะครับในการแลกเนาะในการแลกก็ใช้ห่วงยางประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะครับเขาก็มีบอกนะครับผมเท่ๆเลยมีเหมือน spoil skin ปืนมาด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู ข้างบนกันบ้างนะครับข้างบนอยู่ตรงไหนว่านี่นะครับก็คือตอนนี้เขาบอกแล้วนะครับว่าโหมด 4v4 จัดอันดับนะครับก็จะเป็นแบบซีซั่น1ก็คือจะมีการแบบจะมีแบบ re-rank ครับผมนะเพราะว่าซีซั่น1มันต้องมีซีซั่น2ใช่ไหมซีซั่น1มันก็ต้องพอจบซีซั่นเขาก็ต้อง re-rank นะครับแล้วก็มาเริ่มที่ซีซั่น2เนาะนะครับก็คือโหมดจัดอันดับจะมีการ re-rank แล้วนะครับโอเคใครที่ดาวเยอะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปเริ่มเก็บใหม่เนาะนะครับ แล้วก็นี่เขาก็บอกตามนี้เลยนะครับ คร่าวๆเนาะช่องทางก็8ช่องอะไรประมาณนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับส่วน บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับที่ทุกคนเรียกร้องนะครับก็คือเขาจะแจกวันที่14นะวันเดียวเท่านั้นนะครับก็รับเวลาไหนก็ได้นะครับในวันที่14เท่านั้นนะครับห้ามเกิน 5:59 นะครับ ในวันที่14เนาะนะครับนี่เลยนะครับก็ได้ไม่ได้ได้แต่บัตรเปลี่ยนชื่อนะได้ทั้งบัตรเปลี่ยนชื่อได้ทั้งคู่หูนะครับคู่หูฟาโคนะครับแล้วก็ได้เป็นกล่องสุ่มตัว diamond นะครับสูงสุดได้ที่99กล่องนะครับโอเคไหมต่ำสุดก็คือเอ้ย ไม่ใช่99กล่อง99ใบนะครับต่ำสุดก็คือ1ใบนั่นเองครับผมนะนี่ได้3อย่างเลยนะบูถ้าใครไปสุ่มได้99นี่ก็โคตรดวงดีเลยนะ <laughs> โคตรดวงดีเลยนะถือว่าแบบโคตรโชคของโชคดีนะ นะครับโอเคนะครับก็ ตอนนี้นะครับมันก็ ผมอะไปย้อนดูวิดีโออีกทีนึงเนาะนะครับวิดีโอที่ผมเอามา ให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ
หลังการอัปเดต patch แล้วอย่าลืมไปจัดกันนะ ก่อนลากันไป ฉันแอบได้ยินบางอย่างที่ผู้พัฒนาเกมคุยกันมาบอกด้วยล่ะ ตลอดเดือนมิถุนายนกิจกรรม Beach Party จะจัดขึ้นในเกาะสวรรค์ และพวกเขาจะนำชุดชายหาดและอีกสารพัดอย่างเข้ามาอีกด้วย รวมถึงข่าวลือว่าศึกวันสิ้นโลกจะกลับมาอีกครั้ง คงจะคิดว่าฉันจะไม่พูดถึงมันแล้วใช่ไหมล่ะ คราวเนี้ยถึงคราวที่เพื่อนๆต้องเลือกข้าง และแข่งขันกับผู้เล่นทั่วโลกเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ทั้งสองกิจกรรมจะมาพร้อมโหมดใหม่ชุดแฟชั่นใหม่และรางวัลมากมาย จดบันทึกไว้บนปฏิทินแล้วรอติดตามอัปเดตข่าวสารได้เลย
ครับซึ่งมันมี skin เขาเรียกว่าไงนะที่เขาบอกว่ามันจะมาในตู้ EVO นะครับ skin ลูกซองใหม่นะครับเขาบอกว่าเอามาแจกฟรีผมเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับเฮ้ยจริงปะเนี่ยนะครับเป็น ลูกซองใหม่แบบเป็นสีแดงเนาะ skin สีแดงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับคือเฮ้ย work อะถ้าเขาเอามาแจกฟรีนะครับ skin ซองสีแดงอะนะนะครับส่วนการรีวิวลูกซองใหม่นะก็ผมก็เคยรีวิวไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวค่า stat เนาะนะครับสำหรับการรีวิวลูกซองนะครับโอเคครับผมก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้เนาะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมจนจบนะครับผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับใครอยากได้เพชรฟรีๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับโอเคเนาะกดกระดิ่งเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะโอเคนะครับอยู่กับผมนะครับผมก็จะมีข่าวสารแล้วก็มีสาระให้เป็นประจำนะครับอาจจะมีไร้สาระบ้างก็ขออภัยด้วยนะ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคปะนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายวันนี้นะครับพี่ก็มีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับก็ถ้าอยากเล่นแบบพี่นะครับก็กดตามพี่มาเลยนะครับก็อันดับแรกนะครับให้ไปที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็กดคัดลอก UID ของเราไว้นะครับโอเคแล้วก็นะครับให้มาที่เว็บRespect Shop นะครับนี่นะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับโอเคนะครับแล้วก็มาที่เติมเงินนะครับกดเลือกเติมเงินที่ True Wallet นะครับโอเคแล้วก็นะครับโอนเงินไปที่ True Wallet เบอร์นี้เลยนะครับตามจำนวนที่เราต้องการจะโอนไปนะแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับมาวางที่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เลขอ้างอิงของผมนะครับ พอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับ ก็กดยืนยันการทำรายการไปเลยนะครับ สามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับตอนนี้เรามีเครดิตอยู่50นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ สุ่มของรางวัลนะครับ เลือกนี่นะครับ ผมจะเลือกสุ่มเป็นตัวนี้นะครับโอเคนะครับ แล้วก็เอา UID นะครับ ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ มาวางนะครับ โอเค กดเข้าสู่ระบบไปเลยครับผม พอเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับ มันก็จะมาในหน้านี้นะครับ โอเค ให้เรานะครับมาเช็คชื่อก่อนนะครับ ว่าชื่อตัวละครเราถูกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ผมนะครับ Top TH ครับ ก็ถูกต้องนะครับ โอเค เราจะกดเริ่มการสุ่มไปเลยนะครับ มาแล้วครับผม 172 เพชรนะครับครั้งแรกของเรานะครับก็ 172 เพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ เริ่มการสุ่มนะครับ อะไรจะออกครับผมจังหวะนี้นะครับ อะไรจะมาครับผมอึสไม่ได้ของรางวัลนะครับ ไม่เป็นไรครับผมนะ ตอนนี้เราลงทุนแค่ 50 บาทเท่านั้นนะครับ โอเค ไปกันอีกครับผมนะ เริ่มการสุ่มนะครับ เฮ้ย ครั้งนี้เราได้ 3,697 เพชรครับผม โอ้โห รวมจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็โคตรคุ้มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือเครดิตต้อง 20 นะครับ โอเค กดเริ่มการสุ่มเลยนะครับ ไม่ได้ของรางวัลนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ได้มาเหมือนกันนะครับ โอเค เริ่มกันสุ่มนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ อะไรจะออกครับผมนะ ครั้งสุดท้ายของเรานะครับ ครั้งสุดท้าย โอ้โห 68 เพชรครับผมนะ โอเคครับผมก็นะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าเพชรเข้าในเกมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ โอ้โห เพชรก็เข้ามานะครับ 3,000 กว่าเพชรเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็รวมเป็น 4,000 กว่าเพชรนะครับ ก็ถ้าใครมองหาเว็บสุ่มเพชรอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เว็บ Respect Shop นะครับ โอเคครับ